มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงฟังคลิปนี้ค่ะชาตั้งแต่เท้าถึงถึงน่องเนี่ยเพียงแค่สิบเมตรเท่านั้นนะคะทุกคนสิบเม็รเองเนี่ยแพงเดียวแหละอ่ะแหงเดียวแงเดียวเลยดูเรื่องอะชามาห้าหกเดือนลองดูได้เลยตั้งพี่เดชามาพูดหรือเปล่าเป็นหน้ามาหรือเปล่าเดี๋ยวบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะโอ้ยหน้ามาไม่เอาผมเกียดที่จดตอนที่เป็น่นยืนเนี่ยยืนนานไม่ได้อืม มันก็จะชาแล้วก็จะมีอะไรทิ่มขาอย่างนี้เลยยืนยืนชงกาแฟนี่ต้องนั่งชงกาแฟเดี๋ยวนี้ยืนชงกาแฟได้แว<อ>เวลาอยู่อยู่ีดคล้ายๆมีอะไรแหลมๆมาทิ่มที่เท้าเนี่ยจึก๊กหมายถึงว่าเท้าทั้งสองข้างเลยช่างใช่ครับอทรมานไหมคะช่วงที่มันทิ่มเนี่ยแต่ว,ว่ามันทิ่ม,มโดยที่ไม่เลือกเวลาเลยออ่คะแต่ว่าไม่ไม่ทิ่มตลอดนะท,ทิ่มจึก๊กแล้วมันก็หายไปอื แล้วนานมากมาอีกจึ้งค่ะแล้วตอนแต่ตอนนี้ไม่มีเลยแล้วทำไมถึงตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัว K O มาทานล่ะคะความหวังคร้สุดท้ายเขาหวังสุดท้ายคิดว่ามันคงจะไม่หายอืมคิดเลยใช่ไหมคิดเลยราะว่ามันคงไม่หายนั่นนี่แบบเนี้ยคล้ายๆมันท้อแล้วไงมันท้อแล้วมันท้อใจแล้วก็เลยเนี่ยลองดูครั้งสุดท้ายเลย ครั้งสุดท้ายคือถ้าเกิดว่าสินค้าตัว KO ของเราเ่ยช่วยอาการที่เดชาไม่ได้คือจะไม่ทานอะไรอีกแล้วไม่เอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้วอแต่แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้เปิดใจทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ของเรานะคะเป็นยังไงบ้างอาการชาทั้งสองข้างอะก็มันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นเลยจนถึง10เมตรถ้าสิเมตรก็จะหายเลยดีขึ้นตั้งแต่10เมตรแรกการชาทั้ง,งสองข้างนอนไม่ับ,บสข้างเลยอนอนไม่หลับด้วยห้าเดือนเพียงแค่10เมตรเท่านั้นนะคะทุกคน -10 เมตรเองครับ10เมตรเนาะครับใช่เมตรสิบเมตร,มแ,รมแรกก็คือพี่เดชาทานวันละกี่เมตรคะ เช้าเย็นวันละสองเม็ดนะคะก็คือว่าทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะใช่ไหมวันละสองเม็ดนะคะเพียงแค่สิบเม็ดอาการชาจะมาห้าหกเดือนนี่คือหายเลยการันตีผลลัพธ์ได้เลยว่าใช่ครับการันตีครับไม่งั้นผมจะจะพูดทำไมนะฮะอ่าฮะนะใช่ค่ะทาไมเดีผมก็ไม่ดูผมว่าคนที่รู้ผลเนี่ยจะต้องพูดความจริง อ่าใช่ใช่ใช่ไม่จริงไม่พูดแต่ว่าถ้าทาน k คแล้วรู้สึกตอนนี้แบบก็จบเลยจบเลยคือสินค้าตัวสุดท้ายของจริงที่ตัดสินใจใช่ไหมคะมันจะจริงไหมมันดีจริงไหมให้พี่เดชาแบบให้ผู้ชมนิดนึงค่ะถ้ามันไม่จริงนะผมไม่พูดหรอครับเพราะว่าบาปกรรมเปล่าๆแล้วไปหลอกคนบาปกรรมใช่ค่ะนี่นี่นี่มันดีจริงผมก็ก็กล้าที่จะมายืนยันกล้าบอกต่อว่างั้นใช่ไหมคะเชื่อไม่เชื่อก็ลองดูแล้วกน